คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณบิ๊ก เคยมาเล่าเรื่องอย่าย้ายของเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับเรื่องนี้มีเพื่อนมาเล่าให้กับคุณบิ๊กฟังตอนแก๊งรวมตัวกันไปเที่ยวแต่ระหว่างทางดันเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันเข้าจนทำให้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับแผลสดมาอีกแล้วฮะ คุณบิ๊กมาพร้อมกับเรื่องขอไปด้วยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณบิ๊กกันเลยครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณบิ๊กสบายดีนะครับ
อืมช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
นี่ไงโดนฝนน่ะสิ
ปวดหลังครับ
ถ้าเป็นไรอ่ะ
<laughs> ขับรถไกลช่วงเนี้ยครับก็ไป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 หาเพื่อนจากเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าเลยครับแล้วขับกลับมาเลยมันเลยเหมือนหลังเดาะอะครับ
โอ้ยเดี๋ยวขับรถยังไงให้หลังดอก
ใช่ มานั่งนานนะครับผมเป็นพวกเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกอยู่แล้วด้วย
อ๋อโอ้ย่
ใช
ขับไปกลับกี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้มีสิบบวกเกือบยี่สิบอยู่ครับไปไปกลับกลับนี่แหละครับ
โอ้แสดงว่าโคตรไกล
ใช่ไปไปไปเยี่ยมเพื่อนนี่แหละครับ
เรื่องนี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เออ <coughs> เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนี่คือแผลสดนะ
ใช่ใช่ครับ
เออสถานที่ที่ไปเจอ หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสถานที่โดยตรง ยกเว้นถนนหนทางไม่ต้องระบุนะ
อัน อ่าฮะ ครับผมว่าอันนี้น่าจะไม่ควรระบุเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นเหมือน มันเป็นสวนแถวแถวเหมือนที่พื้นที่ส่วนตัวเขาอะครับอย่าไม่พูดถึงดีกว่า
งั้นไม่ต้องระบุดีกว่า
อ่าอ่าครับ
เออขอไปด้วยเกิดอะไรขึ้น
ครับ
กับเรื่องนี้
ครับอ่าเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
ก็สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ผู้ฟังผู้ไม่หลับไม่นอนกันทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมยันวางยันวาง ครับ
<laughs> ครับ เอ่อเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีอย่างที่บอกไปนะครับว่าเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนู้นเอง
ครับ
เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนผมครับก็คือเริ่มเลยกันกลุ่มเพื่อนผมเนี่ย อ่าที่อยู่มหาลัยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่านัดรวมแก๊งรวมตัวกันมาประมาณสิบกว่าปีได้ละก็คือค่อนข้างนานแต่ว่ายังมีการติดต่อกันอยู่
ครับ
ก็มีการพูดคุยกันว่าเออเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะเรานัดกันไปเที่ยวดีไหมเพราะว่าต่างคนต่างแบบว่ามีวุฒิภาวะกันหมดแล้วแต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าติดมีลูกมีภรรยาอยู่บ้านก็เลยไม่สะดวกด้วย
อืม ครับ
แต่ว่าก็เลยมีการฟังกันในกลุ่มไลน์ครับว่า เขาจะไปทำอะไรกันไปไหนกันไปยังไงกัน ซึ่งเบ็ดเสร็จกันแล้วเนี่ยมีสมาชิกที่ตกลงจะไปด้วยกันเนี่ยไปเที่ยวตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้บอกจะไปไหนแต่ว่ายืนยันว่าจะไปประมาณสี่คน
อืม
นะครับก็จะมีอ่านามสมมุติชื่อคุณแม็กคุณแมนนะครับ แล้วก็อีกสองคนเนี่ยก็จะเป็นชื่ออ่า ชื่อชื่อชื่อนิกกับไก่แล้วกัน
อืม
ครับสี่คนเนี้ยตกลงกันว่าโอเคล่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันดีกว่าสี่คนก็ได้ไม่เป็นไรแค่อยากจะเจอกัน ทีนี้เนี่ยเขาก็คุยกันว่าจะไปไหนก็ตกลงกันว่าอาจจะไปทะเลทางตอนใต้ของประเทศไทยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีการนัดแนะกันตามปกติครับว่าเออใครจะไปอะไรยังไงกับใครตอนแรกเนี่ยเขาว่าจะไปด้วยกันเป็นหนึ่งคันเลย แต่ว่าด้วยความที่แต่ละคนเนี่ย อาศัยอยู่ค่อนข้างที่จะคนละฟากฝั่งของกรุงเทพกันเลยแล้วกัน
อืม
ก็เลยก็เลยตกลงว่าโอเคไปรถสองคันแล้วกันเพราะว่าคือแต่ละคู่เนี่ยเขาอยู่ใกล้กันพอดี
ครับ
นะครับผมลักษณะรถเนี่ยก็จะเป็นรถคล้ายๆกันครับคือเป็นรถยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับที่
อืม
มีซันรูฟ เปิดได้ปิดได้
ครับ
ครับก็มีการนัดแนะกันผมก็นั่งอ่านไลน์ก็เออบอกเออโชคดีแล้วกันไม่ได้ไปทริปนี้ก็ขับรถกันระวังระวังนะ เขาก็มีการนัดแนะกันครับว่าจะออกเดินทางกันกี่โมง
อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยจะแบ่งเป็นจะแบ่งเป็นสองคู่แล้วกันนะครับผมจะเล่าเป็นสองคู่อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ แต่ละ part เนี่ยก็จะเป็นแต่ละคนอีกเล่าให้ฟัง
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยคือ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเดียวกันหมดเพียงแต่คนละห้อง
โอ้โฮ
อ่าผมก็เลยผมก็เลยไปถามทีละคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไปเยี่ยมกันมานี่แหละครับ
อืม
เรื่องราวเกิดขึ้นอย่างนี้ครับคือ เราพูดถึงคู่แรกกันก่อนเพราะคู่นี้ออกเดินทางก่อนก็คือแม็กคุณแม็กกับคุณแมนแล้วกัน
อืม
เขานัดกันประมาณที่จะออกจากกรุงเทพประมาณสี่ห้าทุ่ม นะครับ เพื่อที่จะไปถึงนู้นก็คือว่ากะว่าแวะกินนู่นกินนี่แล้วก็ขับยาวไปจนถึงถึงเช้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยนอนไงก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ
เขาก็เริ่มเดินทางเพราะเขาไม่ชอบเดินทางกลางวันอยู่แล้ว
อืม
ออกจากกรุงเทพไปเรื่อยๆก็แวะกินกัน ไม่ได้ดื่มนะครับคือทานข้าวทานขนมอะไรกันพูดคุยกันปกติตามประสาแบบไม่ได้เจอกันนาน
อืม
อันนี้เนี่ยจะเป็นคนเล่าคือคนขับก่อนก็คือเป็นคุณแม็กซ์แล้วกันเป็นคนขับเล่าก่อน เขาบอกว่าเวลาตอนขับรถไปออกจากเดินทางไปเรื่อยจากกรุงเทพมันไม่มีอะไรครับ เพียงแต่ว่าพอเข้าสู่โซนภาคใต้ นะครับผมจังหวัดหนึ่งแล้วกัน เขาไม่รู้ทางว่าจะไปทะเลนี่ยังไง
อืม
และแล้วก็ใช้บริการน้องจี
อืม
นะครับน้อง จี พี เอส ก็แนะนำไปขับไปเรื่อยๆอยู่ดีๆมันก็ปรากฏขึ้นทางว่าจะมีทางนี้ที่เร็วกว่า
อื
อ่า
ม
เป็นเป็นข้อข้อข้อความเด็ดของนักเดินทางด้วยจี
ขณะเวขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้สิบนาทีแตะเพื่อเปลี่ยนเส้นทางนี่เลยนี่เลย
พี เอส ถูกต้อง ถูกต้อง แม่นเลยครับอย่างนี้เลย
อ่า
และเวลานั้นน่ะเขาบอกว่าเป็นประมาณ
อ่า
ประมาณตีสอง
อืม
ได้ เขาก็มองว่าเริ่มง่วงแล้วไงทีเนี้ยตอนแรกตอนแรกว่าเออคงไม่ง่วงหรอกอัดกาแฟอัดเอ็มร้อยกันมา
อืม อืม
พอนี้ทีนี้พอง่วงแล้วก็อยากจะถึงที่หมายไวๆละ
อืม
เออไปแล้วกันวะ ออกจากเส้นทางหลัก ไปตาม จี พี เอส ที่บอก
ครับ
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนสวนมะพร้าวเลยครับเยอะๆเยอะมากๆหนาแน่นไปด้วยต้นมะพร้าวมืดๆซึ่งมันเป็นทางรองครับพี่แจ๊คคือมันไม่ค่อยมีไฟอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
ถูกไหมครับพวกทางรองทั้งหลาย เขาบอกเขาขับไปเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกๆมันเขาเปิดเพลงฟังปกติไปสักพักเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่อับสัญญาณ
อืม
วิทยุมันก็จะแบบว่า ซาซื่อซ่าไปแล้วใช่ไหมครับ คนขับเนี่ยแม็กเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่าขับไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้แมนเนี่ยที่นั่งมาด้วยเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆมันก็ไม่ได้ว่าง่วงนะแต่มันค่อยๆปรับเบาะลง
อืม
ปรับเบาะลงทีละ step ทีละ step
เอนลงเอนลงเอนลงไปเรื่อย
จนนอนราบไป ถูกต้องถูกต้องครับจนนอนราบไป
อืมอืม ครับ
ด้วยความที่แมนอ่าแม็กเนี่ยก็คิดว่าแมนอาจจะง่วง อาจจะแบบง่วงแล้วมั้ง ก็เลยจะล่วงมันก็เขาก็เลยบอกว่าไหนบอกจะอยู่เป็นเพื่อนกัน อ่าทำไมทำไมจะจะหนีมันจะหนีนอนแล้วเหรออย่างเงี้ย
อืม
แมนก็ได้แต่ส่ายหน้าครับส่ายหน้าแล้วก็ ยกทำเป็นยกโทรศัพท์เล่นต่อไปไม่พูดอะไรสักคำเดียว ไม่พูดเลยเงียบเลย
อืม
อ่าแม็กเนี่ยก็เลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นไม่ได้นึกอะไรก็เลยขับรถต่อไปเรื่อยๆครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าขับไปสักพักหนึ่งเนี่ย เห็นเห็นมีเห็นมีคนเดินอยู่ข้างทาง ลักษณะคือมันเป็นมืดๆนะครับเขามองไม่ค่อยเห็นลักษณะที่เห็นก็คือเขาบอกว่าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆหน่อย
อืม
ก็คือ ก็คือทรงเหมือนอ่าคนทำไร่ทำสวนนะครับเขาจะแบบว่าแข็งแรงแข็งแรงหน่อย
ครับ
เดินมือนึงอ่ะถือผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ามีดอะไรที่ไว้แบบ หั่นฟันนะแต่ว่าอีกมือหนึ่งเขาบอกถือมันเหมือนพวกทลายมะพร้าวใหญ่ๆไม่ใหญ่มากก็ถือได้อยู่ครับ
อืมอืม อืม
เดินเดินเดินมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็เห็นว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ทำไมหยุดมองไกลๆแล้วเหมือนกับโบกเขา
อืม
แต่ด้วยความที่เขาตอนนั้นเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องลี้ลับอะไรเขามองแค่ว่ามันดึกแล้ว คนมาโบกเงี้ยมันไม่ควรจอดอยู่แล้ว
ใช่
อ่าเขาก็เลยขับเลยโดยไม่ได้สนใจอะไรไป ขับไปเรื่อยๆไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสักพักนึงเนี่ย
ครับ
ไปถึงทางโค้งหนึ่งครับโค้งนี่แหละที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่ละแล้วเริ่มเหยียบ แรงเร็วขึ้นเรื่อยๆคือ
อืม
เหมือนเดิมเลยครับเหตุการณ์เดิมเลยเป็นผู้ชายเหมือนกัน คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นคนก่อนหน้านั้นหรือเปล่า มายืนโบกเหมือนกัน ทีนี้ขนหลังลุกแล้วครับเขาบอกว่าไม่น่าใช่ละไม่ใช่ละแบบนี้ไม่ใช่ละ
อืม อืม
รถพ้นโค้งมันปุ๊บเหยียบเต็มที่เลยครับไปเรื่อยๆเลยซึ่งเส้นนั้นเนี่ยมันไม่มีรถสวนไม่มีรถตามอยู่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่านานๆทีมจะนานๆทีมจะเห็นว่ามันมีรถสิบล้อมา อ่ะทีเนี้ยพอพ้นโค้งเหยียบไปปุ๊บ แต่ว่าพอพ้นตรงนั้นปุ๊บเขาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะเขาก็เลยมองว่าเออหรือว่าเราตาฝาดหรือเขาคนละคนวะ
อืม
หรือว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาจะแบบ เออมาหาของมาอะไรตอนกลางคืนงั้นก็คิดไปต่างๆนานาในแง่ดีก่อน คราวนี้เนี่ยขับตรงไปสักพักหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ดีๆอ่ะมันมีสิบล้อคันหนึ่ง
อืม
สิบล้อคันหนึ่งผ่านมาอ่ะก่อนสิบล้อครับก่อนสิบล้อเขาบอกว่า มันมีเสียงเหมือนแบบอะไรหล่นอยู่บนหลังคารถอ่ะปุกปักปุกปักปุกปักอยู่
อืม
ถี่ๆเรื่อยๆเป็นระยะระยะ แต่ด้วยความที่เขารู้ว่ามันผ่านแถวนี้มันมีทั้งเศษหินทั้งแบบ เออ ต้นไม้อะไรพวกนี้มันขี้นกหรือเปล่าหรือหินกระเด็นขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่ได้สนใจอะไร อืมปุกปักปุกปักก็เสียงไปเรื่อยๆมีบางทีมีแบบโยกด้วยนะเขาบอกมีโยกนิดนึงก็นึกว่าแรงลมแรงลมอ่าอย่างนี้แง่ดีอยู่
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็มี สิบล้อสวนมาครับเขาบอก
อืม
ส่วนแม่เนี่ยนอนนอนนอนเริ่มนอนหลับตาแล้ว
ครับ
อยู่ข้างล่างซึ่งเขาคือว่าหลับ ทีนี้สิบล้อที่ผ่านมาเขาบอกว่าอยู่ดีๆสิบล้อข้างหน้าสาดไฟสูงขึ้นมา
อืม
สาดถี่แล้วบีบแต่ปิ้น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 บีบแบบถี่ๆครับ
ครับ
ใส่เขาแล้วเขาสังเกตว่าสิบล้อคันเนี้ย เร่งคันเร่งแบบคือเร็วกว่าปกติมากเลยอ่ะคือรีบฝ่าเขาไปให้เร็วที่สุดประมาณนั้นอ่ะเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยมีอะไรจะชนแล้วอ่ะเขาเลยต้องหักซ้าย
อืม อืม
มันเป็นถนนเขาบอกมันเป็นถนนสองมันเป็นถนนรองที่มีสี่เลนนะครับ
ครับ
เขาก็เลยหักซ้ายหลบเข้ามาแล้วก็ตกใจว่ามีอะไร ทำไมทำแบบนั้นมันมันมืดๆเนาะ แล้วมาขับรถอะไรกันแบบนี้ แล้วขับไปอีกสักพักหนึ่งมันก็ยังไม่พ้นช่วงนี้เพราะว่ามันยาวมากเขาบอกเป็นถนนที่ยาวมาก
อืม
เสียงข้างบนหลังคาก็ยังมีอยู่ครับ เขาบอกสักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า ก่อนที่ภาพจะตัดไปเขาบอกว่าเขาแค่จำได้ว่า รู้สึกว่ารำคาญแล้วทีเนี้ย ก็เลยด้วยความที่รถเป็นซันรูฟ เขาก็เลยกดเปิดตัวที่มันปิดปิดก่อนที่เป็นกระจกอะครับ
ครับ
เปิดทีนี้เนี่ยค่อยๆแง้มมันก็จะค่อยๆอื้อออกมาใช่ไหมครับ
อืม
เขาบอกสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยแล้วก่อนภาพจะตัด คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นั่งยองๆอยู่บนซันรูฟเขา
อยู่บนหลังคาสลูปข้างบน
ถูกต้องถูกต้องและด้วยความที่มันเป็นกระจก
เออเออ เออ
เขาเห็นถือเนี่ย ไอ้ทลายมะพร้าวเนี่ยเป็นผู้ชายไม่มีศีรษะ
อ่า อ่า
แต่ศีรษะอยู่กับมะพร้าวที่เขาถือ
อ่า
แล้วเขาบอกว่าจอดหน่อยจอดหน่อยกูไปด้วย
อ่า
เท่านั้นแหละครับ
ครับ
มันจำได้ว่าเสียหลักล้มแล้วภาพตัดไปเลย
อืม
ครับ เหตุการณ์ของแม็กกับแมนก็ อ่าเบรกตรงนี้ก่อน
อ่า
ทีนี้เนี่ยตัดไปอีกคู่หนึ่งละ
อ่า
อีกคู่หนึ่งเป็นอ่านิกกับไก่ นะครับผมคู่นี้เนี่ย ก็เดินทางมาอีกฝั่งหนึ่งของประเทศของกรุงเทพเหมือนกัน
อืม
เขาก็ออกเดินทางกันประมาณเดียวกันแต่จะออกดึกกว่าหน่อยเพราะว่าเหมือนวันนั้นน่ะคุณไก่ต้องต้องต้องเอาลูกนอนก่อน
ครับ
อยู่กับลูกก่อนสักพักหนึ่งแล้วถึงจะเดินทางออกมาได้
อืม
อ่า ทีนี้ก็ออกเดินทางมาด้วยการใช้ถนนเส้นเดียวกันกับคู่นี้
อืม
อันนี้เนี่ย part เนี่ยจะเป็นนิกเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาบอกว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ให้เขาคุยกันนะครับแค่ฟังมาจากทุกคนทุกคนเขาบอกว่าเขาก็ขับตามปกติเหมือนกันไปเส้นเดียวกันเลยเส้นที่แม็กให้มาว่าเออเดี๋ยวจะไปเส้นนี้
อืม อืม
แต่จุดที่บังเอิญคือ เมื่อถึงทางทางหนึ่ง จี พี เอส ร้องแบบเดียวกันเป๊ะ
เนาะ
มีเส้นทางที่ประหยัดเวลากว่า
อืม
อ่าด้วยและด้วยความที่นิกเนี่ยเป็นคนที่ชอบทางลัดอยู่แล้วโดยที่ไม่สนใจว่า
อืม
มันคือทางรองแล้วมันจะปลอดภัยไหม
ครับ
เป็นคนที่มองปลายทางให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ได้ดูว่ามันปลอดภัยไหมหรือเป็นถนนยังไง พอมีคำแนะนำขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มีหรือคนอย่างนี้จะไม่กดเพื่อที่จะไปให้มันเร็วขึ้น
อืม อืม
ก็กดเหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยแต่ว่าคู่นิกกับแมนเนี่ย นิกเล่าให้ฟังว่า อ่าตอนขับไปอ่ะมันก็เป็นมันก็เป็นสวนสวนผลไม้เหมือนกันเลยนะ
อืม
แต่ผมผมยังไม่ได้เล่าเคสของที่ไปเล่าไปฟังอีกคนมาก่อน
ครับ
เขาบอกเป็นสวนมะพร้าวเหมือนกัน ขับไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนเนี้ยเหตุการณ์นี้จะเป็นว่าไม่ได้ไม่ได้มีการปรับเบาะขึ้นแต่ทั้งคู่เห็นด้วยกันว่าเออเฮ้ยมันมีคนมายืนโบกรถเว้ย
อ่า เฮ้ย
เป็นชาวบ้านเออ แต่ว่าไม่จอดเพราะว่าเวลามันคือช่วงช่วงใกล้ๆกันเลยก็คือตีหนึ่งจะตีสอง
อ่า ครับ ครับ
มันไม่น่าจอดอยู่แล้วก็มองไม่ไม่ใช่เลยเออก็เลยขับผ่านไป
อ่า
แต่คู่นี้จะเห็นเร็วหน่อย ผ่านไปประมาณเขาบอกเขาขับไปประมาณสองสามสองโล
อืม
เห็นอีกแล้ว
อืม
มายืนโบกอีกแล้วทรงเดียวกันเลยถือมีดอยู่ข้างนึงถือมะพร้าวอยู่เครือหนึ่งทลายหนึ่งอ่ะเขาเรียก
อืม เออ เออ
แต่ก็ยังเออก็ยังคิดว่าชาวบ้านปะวะคงไม่ใช่คนคงไม่ใช่คนเดียวกันมั้ง
อืม
พอจุดที่สามเนี่ยที่เห็นเนี่ยผ่านไปนิด ทีเนี้ยไอ้ผู้ชายเลยไม่มีหัวครับ
อืม
ถือถือมะพร้าวอยู่แล้วก็ถือมีดเอามีดโบกอ่ะมีดไม่รู้ว่าเรียกว่ามีดอะไร
อ่า ครับ
โบกโบกเท่านั้นแหละครับทั้งคู่เลยทีเนี้ยเหยียบกันตะลีตะเหลือกเหยียบเลยครับ
อ่า
และเหตุการณ์เนี่ยก็คล้ายๆกันเท่าที่เล่าเขาบอกว่าผ่านพ้นไปสักพักเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว
ครับ อ่า
ไม่เห็นแล้วทั้งคู่ก็เริ่มกลัวละ อ่าไก่ก็บอกว่าเฮ้ย มึงไปเร็วกว่านี้แล้ววะไอ้นั่นก็บอกว่ามันมืด
อืม
อันนี้ก็เร็วแล้ว มีเสียงบนหลังคารถเหมือนกัน กุ๊กกักกุ๊กกักปึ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 กอะไรก็ไม่รู้
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
อืม
แต่ขับไปสักพักนึงเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละรำคาญออกลูกรำคาญมากกว่า ก็เลยค่อยๆแง้มเปิดเหมือนกัน สิ่งที่เขาเล่าก็คือภาพเดียวกันเลยครับ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ย เอาหัวมาถือไว้บนซันรูฟอะมาจ่อเลยแล้วก็บอกว่า
อ้อ อ้อ
บอกว่ากูจะไปด้วยกูขอไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
และแล้วคู่นี้เหมือนเดิมครับ ลงข้างทางภาพตัดแต่จุดที่เกิดเหตุจะเป็นจุดที่ก่อนจะถึงจุดที่แม็กเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
เฮ้ย โอ้โหเส้นเดียวกันแต่ห่างกันสองกิโล
เส้นเดียวกันถูกต้องครับ
โอ้โห
แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยอ่ะทีเนี้ยคุยกับคนขับเสร็จ เพราะดีก่อนคู่เนี้ยที่เกิดอุบัติเหตุทั้งคู่เนี่ยเป็นจุดที่ไม่ใช่จุดอันตรายมากนะคือลงข้างทางจริงรถชนจริงแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่ากลิ้งตกเขาหรืออะไรเท่านั้นนะคือด้วยความที่รถทั้งคู่เป็นรถที่อ่ารถมีราคาหน่อยแล้วกันนะครับ safety นะมันจะดีหน่อย
อืม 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 อืมอืม อืม
ก็เลยไม่ได้บาดเจ็บแบบร้ายแรงมากทีนี้เนี่ย
ครับ
part ของคนขับฟังเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไปฟังไปหา อ่าคนนั่งบ้างซึ่งทั้งทั้งสี่คนจะนอนแยกห้องกันหมดเลยแยกห้องห้องเดียว
อืม ครับ
แมนก่อนครับผมถามผมถามฟังเออเป็นไงอ่ะทำไมมันเจออะไรเกิดขึ้น บอกก็เนี่ยดิโห แม่งไม่ไม่ไม่ตกใจไงกูไม่กล้าพูดเลยอ่ะเจอทางตลอดเลยอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าคนธรรมดาเห็นเหมือนกันกับคนขับก็คือเป็นคุณเป็นเป็นผู้ชายร่างใหญ่
อืมอืม
ๆยืนอยู่เขาบอกว่ายืนอยู่อันจุดแรกเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรจุดสองก็ไม่ยังไม่ได้สังเกตเพราะเขาเล่นโทรศัพท์อยู่คุยกับ
อืม
เพื่อนเขาอยู่ แต่สักพักเห็นเอ๊ะ เห็นที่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 เรื่องมันคนเดียวกันซึ่งเขากลัวแล้วเขาพูดไม่ออกเขาไม่กล้าบอก
อืม
เขาก็เลือกใช้วิธี ปรับเบาะเพื่อที่จะหลบสายตาออกจากกระจกแล้วกัน
อืม
นั่นแหละฮะแต่พอสักพักหนึ่งอ่ะก็รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเห็นแล้ว ก็ได้แค่ถามไปว่า เห็นเหมือนเราใช่ไหม
อืม
แต่จังหวะนั้นเหมือนไม่มีสติทั้งคู่ครับ ตกข้างทางแล้วก็คือภาพตัดหมดเลย
ครับ
ครับ ส่วนของคุณไก่ เขาเล่าเหมือนกับที่นิกเล่าเลยคือเห็นเขาเห็นพร้อมกันคู่เนี้ย
อืม
เขาก็กลัว ก็เลยคู่เนี้ยจะเล่าเหมือนกันว่าเออ สักพักมันมีเสียงมันมีเสียงว่ะแล้วพื้นที่มันมืดมากแล้วพอเปิดอ่ะเขาก็เงยหน้าขึ้นไปทั้งคู่เห็นเหมือนกันทั้งคู่
อืม
ก่อนที่รถจะตกข้างทางไป
อือหือ
ก็ชนต้นไม้แหละครับ
อือหือ
ครับ ใช่ก็คือแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมไปคุยกับทั้งสี่คนทีละคน
ครับ โอ้
และทุกคนเนี่ยเล่าตรงกันหมดว่าเจอเหมือนกัน
อือหือ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็คือเขาก็ผมก็ไม่ได้ถามเลยว่าเขาอยากพักผ่อนเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครอ่ะมาส่งที่โรงพยาบาลคือฟื้นมาอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วซึ่งไปถามไปถามโรงพยาบาลก็บอกว่าพอดีอ่ะมีอ่ามีรถขนส่งรถสิบล้อแถวนั้นอ่ะผ่านมา
อืม อืม อืม
แล้วเขาเห็น
อืม
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะให้ไปไปรับตัวมาเพื่อส่ง
อืม
ครับส่วนสภาพรถก็ตามสภาพก็คือ อ่าชน
อืม
นะครับผมลักษณะเท่าเท่าที่ถามมาผมยังไม่ได้ไปดูเหมือนกันคือเขาบอกว่าชนก็เสียหาย
อืม
พอสมควร
ครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้ทั้งสี่คนอ่าใกล้น่าจะถึงวันเนี้ยออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
อืม
กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วซึ่งเรื่องเนี้ยทั้งสี่คนยังไม่ได้คุยกันเหมือนกันผมอ่ะก็เลยขอเอามาเล่าก่อน
อื
อ่าเหตุการณ์ก็มีประมาณนี้เท่าที่ที่ฟังจากสี่คนมาผมเอามาประมวลเองครับซึ่งอยากถามเยอะกว่านี้เหมือนกันแต่ว่าเขายังบาดเจ็บอยู่ก็เลยยังไม่ได้ถามอะไรมากครับ
ม ครับ โอ้โห โอ้โหคุณบิ๊กครับระยะเวลาที่ ทั้งรถทั้งสองคันเกิดอุบัติเหตุมันมันมันห่างกันขนาดไหนอะครับ
เขาบอกเท่าที่ฟังมาเหลื่อมกันแค่ประมาณชั่วโมงเดียว
อ่า โอ้โหหมายถึงว่าคันแรกคือรถคุณแม็กไปประประสบอุบัติเหตุปั้งก่อน
ใช่ ก่อนใช่
และอีกคันหนึ่งตามมาห่างกันสองกิโลแล้วเจอแล้วก็ปั้งเลย
ขับตามมาอ่า ใช่ลงข้างทางเหมือนกันหมดเลยทั้งคู่
เฮ้ย โอ้โหนี่เท่าที่ฟังดู มันกะเอาตายเลยเนี่ย
ใช่ครับเล่าไปผมก็ฟังฟังไปผมก็ขนลุกเหมือนกันว่าเขาเจอเหมือนกันสี่คนเล่าตรงกันหมดเนี่ยผมว่า
ใช่ป่ะ อ๋อ เออ
มันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า
อืม แล้วทำไมต้องมาทำคน
เพราะเขาเพราะเขายังไม่เจอกันเลย
คนใช้รถใช้ถนนแบบนั้นไง ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ โหถนน ถนน ใต้เหรอ
ใช่ลงใต้ซึ่ง
อันนี้ อืม
มันเป็นโซนเขาบอกเขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนสวนมะพร้าวเยอะๆครับผมก็ไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรเขาก็บอกว่าตรงนั้นเขาก็จำไม่ได้ว่าคือจุดไหนเพราะโทรศัพท์ก็พัง
อ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอันนี้อันนี้ถามเลยว่าจุดหมายปลายทางตั้งใจจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
เหมือนเขาจะลงไปทะเลใต้ฝั่งชุมพรเลยแถวนั้นนะครับ
อื ม คือ
ใช่
ไม่แน่ใจว่าถนนเส้นนั้นกลางคืนมันเปลี่ยวมากน้อยขนาดไหนแต่เดาว่าเปลี่ยว
เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นถนนที่ชาวบ้านใช้มากกว่าตอนแรกเขาก็อยากจะออกเหมือนกันแต่แบบว่ามันก็โล่งดีนะ
อืม อ่า
เพียงแต่มันมืด
อ่า
แล้วมันไม่มีรถสวนผมว่ามันบอกว่ามันก็ไม่น่าจะว่าเพียงแต่หรอกมั้งถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่า อ๋อ
มันไม่ควรไปหรือเปล่าก็เลยนั่นแหละครับ
เดี๋ยวนะ ถ้าผมผม ใช่ใช่อันนี้ถ้าเป็นเส้นถนนผมว่าพูดได้นะเซาเทิร์นป่ะ
ไม่แน่ใจครับเพราะเจ้าตัวก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่ามันภาพตัดไปซึ่งจุดไหนเขาก็เหมือนกับมันแบงค์ไปเลยอะครับช่วงเวลานั้นอ่ะ
ไปทางชุมพรด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ชุมพรไม่น่าไม่น่ายังไม่ถึงเซาเทิร์น เออไม่ใช่อืม
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่เคยขับรถลงใต้เหมือนกันผมนั่งแต่เครื่องบินไป
อืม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  นะครับก็
ครับ
ถ้าขับจากกรุงเทพนะครับถ้าพ้น อ่าสมุทรสงครามไปก็จะเข้าเพชรบุรีเพชรบุรีเสร็จปุ๊บก็จะไปประจวบ ใช่ไหม
ใช่เส้นประจวบจะยาวๆหน่อยอ่ะรู้ประมาณนั้น
อ่าประจวบยาวๆผ่านบางสะพานไปลงไปชุมพร
อ่า
คือไม่ไม่แน่ใจว่าเลยชุมพรไปหรือยังไม่รู้ ที่เขาเจอ
ไม่รู้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเส้นเส้นที่ตัดออกจากทางหลักเพื่อจะเข้าไปในอีกเส้นหนึ่งมันเป็นเส้นรอง
แต่ใช่คุณผู้ชมผู้ฟังครับมันไม่ได้อยู่ทางหลัก มันพาไปเส้นรอง
อ่า
ซึ่งเส้นรองเนี้ยตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วอีนางจีเนี่ยนะ ชอบแบบชอบพาไปเส้นรองชอบพาไปแบบทางลัด เราก็เลย บอกกันหลายๆครั้งว่าเฮ้ยสมมุติว่าขับรถไปตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วอยู่ๆนางจีมันเกิดจากฉลาดขึ้นมาอยากจะเอาใจคนขับรถขึ้นมากลัวจะไปถึงช้าอยากจะไปประหยัดเวลาให้อย่าไปเชื่อนะ ผมว่าถ้าเป็นกลางคืนขับไปในเส้นที่เราไม่คุ้น ขับทางหลักไปก่อน
อืม
อย่าไปทางรองเด็ดขาดมันมีหลายเรื่องครับที่ ไปทางรองแล้วมันมีปัญหาโอเคมันอาจจะไม่เจอผีไม่เจอสางแต่บางทีมันไปเจอแบบถนนที่มัน มันไม่ควรที่จะไปวิ่งอ่ะ ถูกป่ะบางทีไปเจอแบบ
ใช่ครับ
ทางตันไปเจอถนนลูกรังพาไปแล้วเกิดรถไปยางแตกขึ้นมารถไปเสียขึ้นมา งานหยาบเลยนะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ผมเคยมีประสบการณ์ขึ้นทางเหนือ
เออ อืม
ไม่รู้ทางตอนนั้นขับรถใหม่ๆ
อืม
ไปตาม จี พี เอส ไปโผล่อีกทีเฮ้ยมันมันเส้นเลาะริมเขานี่หว่า
อืม เนี่ยมันชอบอย่างเงี้ย
เกือบตกเขา
เออโคตรอันตรายเลยคือเข้าใจแหละว่าระบบ จี พี เอส มันคงแบบ มันอยู่ที่เราตั้งค่าว่ามันต้องเป็นเส้นทางที่ไปถึงเร็วที่สุด มันก็จะทำคำนวณเลยว่าอ๋อถ้าไปเนี่ยปุ๊บอุ้ยถ้าไปเส้นนี้เร็วกว่า เอ
อืม
อนะครับเราต้องตั้งค่ามันแบบ ต้องต้องเข้าไปตั้งค่าไปให้มันลึกๆอีกทีนึงอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันมันมีเมนูอะไรในการตั้งค่าบ้างแต่มันมี
อืม อืม
เออนะอย่าไปตั้งค่านะไอ้เลี่ยงถนนหลวงอะไรพวกนี้อย่าไปตั้งเด็ดขาดนะ มันจะมีแบบ ให้ให้ติ๊กอะเลี่ยงถนนหลวง อย่าไปติ๊ก
ใช่
ถ้าติ๊กปุ๊บ
ไอ้พวกนี้คือแค่มีถนนปุ๊บมันก็จะแบบ <laughs> มีถนนปุ๊บคือแนะนำเลย
จริง จริงแล้วบางทีเข้าไปมันอาจจะเป็นอดีตถนนไง
อ่าครับ
เออแล้วทางไม่ทำนานชำนาญเส้นทางแบบที่ออกข่าวอะ ที่รถ
ใช่ที่ตกน้ำอะไรเงี้ย
มาเจออีกทีหนึ่งตกน้ำถูก โคตรอันตรายเลยมันคืออดีตถนน
อืม
เออ
ซึ่งเขาไม่ใช้กันแล้วด้วยบางที่
เขาไม่ใช้กันแล้วใช่ครับ จี พี เอส บางทีมันอ๋อเนี่ยเขายังมันรู้ว่าเป็นทางถนนน่ะมันก็ให้ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยอันตรายนะครับอันตราย
อืม อืม
เอออุ้ยน่ากลัวจังเลยอะเรื่องเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครมีหลายคนในนี้บอกว่าเคยเจอเคยได้ยินเหมือนกันนะ ผู้ชาย เหมือนถือหัวแล้วคนเข้าใจว่าเป็นเหมือนกับ
ชาวสวนนี่ใช่ไหมครับ
มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วมีดที่ถือเป็นลักษณะของมีดพระ
อ่าอ่าใช่อ่าใช่ครับผมนึกไม่ออก
ใช่ไหมมีดพระอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่ที่เขาไว้ฟันพวกมะ มะพร้าวปุไอเหนียวเหนียวมันนะครับ
อ่า อ่าทลายมะพร้าว
ดึงออกมาอย่างนั้นอ่ะ
อะไรพวกนี้นะ
อ่า
โอ
ครับ
้โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าต่อให้จะอะไรก็แล้วแต่มันต้อง ไม่จอดรับ ไม่จอดรับ
อืม
บางคนก็บอกอ้าวไม่จอดรับก็เป็นอย่างนี้ไง เราก็ต้องใช้สติขับรถช้าๆแต่ก็เข้าใจได้ว่าอารมณ์นั้นน่ะแหมพี่แจ็คมึงเก่งจังเลยมีสติหรือไงผมก็คนหนึ่งก็ไม่มีสติหรอกครับแต่มันก็ต้องก็ต้องก็ต้องตั้งสติอ่ะ
อืม <chuckles> ครับ ครับ
ถูกป่ะเออเฮ้ยขอให้ทุกคนหายไวๆนะ
อืม ครับแต่ว่าทุกคนตอนนี้กลับมากรุงเทพแล้วครับออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นแล้ว
อ่า อ่าอ่า ขอให้อาการดีขึ้นดีขึ้นไวๆแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเอามาบอกกันหน่อยนะคุณบิ๊กนะ
ครับ ก็น่าจะฟังอยู่ครับผมบอกเขาอยู่ว่าจะมาเล่า
อืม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 
<chuckles> ครับ
นะครับเผื่อแบบคิดคิดอะไรได้ว่าเฮ้ย ตรงไหนอะไรยังไง จะได้รู้
ครับ
จริงๆแล้วผมว่า
ครับเพราะ
เกิดสมมุติว่ามันมีเคสลักษณะใกล้ๆกันเนี่ยคนจะได้ระวังตัว
อืม
เอ
อืม
อ คนจะได้ระวังตัวด้วยความเป็นห่วงคนใช้ใช้รถใช้ถนนน่ะเขาไม่ควรที่ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เออนะครับโอเค
พยายามถามแล้วแต่เขาบอกว่าเขานึกไม่ออกจริงๆ
อืม อืม
ก็เลยโอเคโอเคนึกไม่ออกไม่เป็นไรไม่อยากไม่อยากไปบี้ขนาดนั้นก็เลยเอาเท่าที่ได้แล้วกัน
อ่า
อืมครับ
ผมว่าคนที่อยู่แถวๆเส้นนั้นแหละก็น่าจะพอเดาออกว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไง
ครับ
นะครับโอเคคุณบิ๊กยังไงขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังนะคุณบิ๊กนะ
ครับยินดีมากครับ
ฝากขอบคุณเจ้าของเรื่องทุกท่านด้วยแล้วก็ขอให้ทุกท่านหายวันหายคืนนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับแจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก